จริงๆ คลิปนี้เห็นว่ามีกระแสโคนันมานะฮะก็เลยอยากจะทำคลิปที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหรืออะไรสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยเพราะว่าเป็นเรื่องชื่อของตัวละครครับอ้าวแล้วมันแปลกยังไงล่ะซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าชื่อที่เราเรียกกันในภาษาไทยเนี่ยคือชื่อทับศัพท์จากภาษาญี่ปุ่นครับแล้วก็ใช้กันในเวอร์ชันญี่ปุ่นหรือในหลายๆประเทศทั่วโลกแต่ทว่ามันจะมีอยู่อีกหนึ่งเวอร์ชันครับที่เป็นเวอร์ชันภาคภาษาอังกฤษนะฮะโดย Funimation หรือ Viz Media ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันแบบภาคภาษาอังกฤษครับโดยที่ชื่อตัวละครเนี่ยจะแตกต่างกันไปกับที่เรารู้จักกันหลายตัวละครเลยนะฮะผมก็เลยทำคลิปนี้เล่นๆครับดูว่าบางคนเนี่ยจะเดากันได้หรือเปล่าส่วนตัวผมเองลองอ่านดูหลายคนนี่ถึงกับงงมึนตึ๊บเลยนะฮะไม่คิดว่าเป็นตัวเดียวกับที่เรารู้จักกันดีแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าหลายๆเหตุผลนะฮะพอเป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยเขาถึงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนชื่อกันไปไม่มากก็น้อยเพื่อให้ตรงกับกลุ่มผู้ชมจะได้คุ้นเคยกันหรือว่าเวลาพูดเวลาเรียกเนี่ยมันก็ง่ายต่อทางฝั่งผู้บรรยายด้วยเพราะว่าหลายๆคำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยฝรั่งก็ออกเสียงยากเหมือนกันนะฮะถ้าพร้อมมาแล้วก็ลองไปเดากันเล่นๆเลยครับว่าชื่อต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครไหนกันบ้าง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าโคนันเนี่ยเป็นเรื่องที่พิเศษหน่อยเพราะว่าชื่อของตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นชื่อแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับทั้งการออกเสียงการสะกดคำเพราะว่าเนื้อเรื่องเขาเนี่ยค่อนข้างจะสมจริงสมจังแบบประมาณว่าอิงจากหลักวิทยาศาสตร์อิงจากคนจริงๆวิถีชีวิตจริงๆในญี่ปุ่นไม่ได้มีอภินิหารอะไรมากมายแค่มีคนตายบ่อยไปหน่อยมันจะต่างกับพวกการ์ตูนเรื่องอื่นๆอย่าง Dragon Ball หรือ Naruto นะครับที่ชื่อตัวละครเนี่ยทางเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ใช้ชื่อเดียวกันไปเลยมาดูในสำนักงานนักสืบโมริกันก่อนนะครับเอโดงาวะโคนันเนี่ยชื่อตรงตัวเลยครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับอันนี้เนื่องมาจากว่าคำว่าโคนันเองมันก็สามารถเป็นภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วแล้วก็มาจากคำภาษาอังกฤษอยู่แล้วด้วยซึ่งก็คืออาร์เธอร์โคนันดอยนะครับเป็นแรงบันดาลใจกับตัวละครนี้ส่วนเอโดกาวะก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ตัวละครต่อมาครับคือโคนันในเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะฮะหรือว่าง่ายก็คือตอนที่เขายังไม่กลายเป็นเด็กคุโดชินิจิครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อของเขาคือจิมมี่คุโดนะครับคำว่าคุโดยังคงเหมือนเดิมครับส่วนชินิจิเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นจิมมี่ซึ่งก็ดูจะไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับคำว่าชินิจิเลยแต่นั่นแหละครับนี่คือชื่อของพระเอกของเราส่วนคุณลุงโมริโคโกโร่นะครับถ้าใครได้เคยดูคลิปของผมไปแล้วที่พูดถึงคุณลุงโมริหนึ่งในนั้นจะมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยครับก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเขาชื่อว่าริชาร์ดมัวมัวก็น่าจะมาจากโมรินะครับเป็นตัว M เหมือนกันให้เรียกง่ายๆซึ่งคุณลุงเนี่ยเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษส่วนลูกสาวอย่างโมริรันครับก็ต้องเป็นตระกูลมัวแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเธอมีชื่อว่าราเชลมัวครับหรือบ้างก็ออกเสียงว่าเรเชลมัวถึงจะขึ้นต้นด้วยตัว R เหมือนกันแต่จะให้เดาก็เดายากเหมือนกันนะเนี่ยจากรันกลายเป็นเรเชลต่อมาเป็นกลุ่มนักสืบเยาวชนครับประกอบด้วยสมาชิกทั้ง4คนรวมถึงไฮบาระไอด้วยเริ่มที่คนแรกกันก่อนครับโยชิดะอายุมิเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่าชื่อของเธอในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยคือเอมี่เยเกอร์ซึ่งพอจะอ้างอิงได้ครับตัว A ก็คืออายุมิมาเป็นเอมี่นะครับส่วนโยชิดะเป็นเยเกอร์ซึบุรายะมิซึฮิโกะอีกหนึ่งตัวละครสำคัญครับในกลุ่มนักสืบเยาวชนชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเท่จริงๆนะฮะคือมิชเทนนิสันก็เช่นเดียวกันครับยึดมาจากตัวหน้าสุดก็คือตัว M กับตัว T นะฮะมิซึฮิโกะเป็นมิชซึบุรายะ ซึ่งจริงๆใช้ตัวคำว่าทัตสึซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว T ก็จะกลายเป็นเทนนิสันต่อมาครับคนนี้ก็เท่ไม่เบานะฮะกลายเป็นชื่อแบบแนวแนวยุโรปตะวันออกไปเลยโคจิมะเกนตะครับชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือจอร์จคามินสกี้ซึ่งจะเยื้องๆไปทางฝั่งตะวันออกของยุโรปพวกเช็กโปแลนด์อะไรพวกนี้นะฮะชื่อพวกเขาก็จะแนวแนวสกี้สกี้แบบนี้แหละและคนสุดท้ายครับไฮบาระไอคนนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่ามี2ชื่อที่แตกต่างกันในเวอร์ชันมังงะและในเวอร์ชัน The Movie เอาในมังงะก่อนนะครับเธอชื่อว่าแอนนิต้าไฮลี่ซึ่งก็มาจากตัว A และตัว H I กลายเป็นแอนนิต้าส่วนไฮบาระก็เป็นไฮลี่ส่วนใน The Movie ครับแปลกหน่อยนะฮะชื่อว่า V Grayton ไม่รู้จะเชื่อมมันยังไงเหมือนกันนะฮะถ้าดูเนี่ยอาจจะเดาไม่ได้เลยซึ่งนี้ขอเสริมข้อมูลนิดนึงนะครับเพราะในเวอร์ชันมังงะที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะใช้ชื่อแบบนี้ไปด้วยไม่ใช่แค่ในเวอร์ชันที่พากย์ใน anime ต่อมาเป็นกลุ่มเพื่อนและครอบครัวครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดชื่อภาษาอังกฤษก่อนแล้วลองเดาก่อนว่าภาษาญี่ปุ่นที่เราคุ้นเนี่ยคือใครคนแรกไม่ยากครับ Herschel อากาสะฟังคำว่า Herschel อาจจะงงนะฮะแต่พออากาสะมาปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นด็อกเตอร์อากาสะฮิโรชิเซรีนาเซบาสเตียนถ้าเป็นตัว S กับตัว S คุ้นๆไหมล่ะครับซึ่งก็คือเพื่อนของรันอย่างซูซูกิโซโนโกะนะครับแน่นอนว่าตัว S ก็กลายเป็นตัว S เหมือนกันเป็นเซรีนาเซบาสเตียนเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอวาคาดันก็ยังคงเป็นตัว E กับตัว K นะฮะแต่อาจจะเดายากสักหน่อยเพราะเธอคนนี้คือคิซากิเอริภรรยาของลุงโมริโคโกโร่บุ๊กเกอร์คูโดมาแปลกหน่อยนะครับแต่ก็เดาได้จากนามสกุลที่ใช้ว่าคูโดนั่นก็คือคูโดยูซากุครับคุณพ่อของคูโดชินิจิส่วนคนต่อมาคือวิเวียนคูโดซึ่งแน่นอนไม่ใช่ใครที่ไหนครับคูโดยูกิโกะซึ่งคือคุณแม่นั่นเองฮาเล่ฮาร์ดเวลชื่อแปลกๆแบบนี้ตัว H และตัว H เขาคือฮัตโตริเฮจิครับนักสืบคนเก่งจากโอซาก้าและตัวละครนี้บอกเลยว่ามีให้เดากันหลายเวอร์ชันครับเริ่มที่ใน anime ก่อนนะครับจะชื่อว่าคริสเตนโทมัสในวิดีโอเกมครับจะชื่อว่าแคทรีนาโทลิเวอร์และในการ์ดเกมจะชื่อว่าคาที่ทอมสันซึ่ง3ชื่อนี้คือตัวละครเดียวกันนะฮะเธอคือโทยามะคาสึฮะซึ่งก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าอีกหลายๆตัวละครเนี่ยก็ใช้ชื่อทับศัพท์เป็นภาษาญี่ปุ่นไปเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆข้ามมาที่กรมตำรวจกันบ้างนะครับคนแรกครับเดี๋ยวผมจะพูดชื่ออังกฤษก่อนแล้วลองทายกันดูว่าเป็นใครนะฮะเริ่มที่โจเซฟแม็กควายลองเดาดูครับตัว J และตัว M นะฮะซึ่งอาจจะสลับกันนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นในเวอร์ชันญี่ปุ่นน่ะจะเอาตัว M ขึ้นก่อนซึ่งก็คือเมกุเระจูโซหรือสารวัตรเมกุเระนี่เองจูโซกลายเป็นโจเซฟครับส่วนแม็กควายคือเมกุเระคนนี้ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับนิโคลัสซานโตสตำรวจอีกคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับเขาคือนินซาบุโระชิราโทริหรือว่าสารวัตรชิราโทรินั่นเองคนต่อมาครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเรียกว่า Detective Simone นะครับหรือว่าซิโมเน่ชื่อในภาษาญี่ปุ่นครับซาโตมิวาโกะหรือผู้หมวดซาโตนั่นเองแต่ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกเป็น Detective คนนี้เดายากเลยครับแฮร์รี่ไวเดอร์ชื่อภาษาญี่ปุ่นของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับทากางิวาตารุนั่นเองตัว W ของไวเดอร์อาจจะเชื่อมกับวาตารุได้แต่แฮร์รี่กับทากางิเนี่ยไปคนละทิศละทางกันเลยตัวละครต่อมาเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับชื่อภาษาอังกฤษก็ยาวพอสมควรนะคริสโตเฟอร์แมคลาฟกินส่วนในภาษาญี่ปุ่นครับมัตสึโมโตะกิโยนากะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเป็นหัวหน้าหน่วยไหนก็สามารถไปหาชมคลิปย้อนหลังของ Watchemall กันได้นะครับ เคยทำอธิบายเรื่องกรมตำรวจและยศต่างๆไว้แล้ว กดได้ตามลิงก์ที่ปรากฏตรงมุมจอนี้เลยส่วนอีกหลายๆตัวละครนะครับอาจจะใช้ชื่อทับศัพท์ไปเลยก็จะไม่ได้พูดถึงละกัน ชื่อญี่ปุ่นกับชื่ออังกฤษจะเป็นชื่อเดียวกันข้ามมาที่โอซาก้ากันบ้างนะครับในกรมตำรวจของโอซาก้ามีตัวละครที่ชื่อว่ามาร์ตินฮาร์ดเวลฮาร์ดเวลถ้าจำกันได้คุ้นๆไหมล่ะฮะก็คือนามสกุลของฮัตโตริเฮจินะครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษและเขาคนนี้คือคุณพ่อนั่นเองหรือก็คือฮัตโตริเฮโซหัวหน้ากรมตำรวจโอซาก้า คราวนี้ตัวละครในหน่วยอื่นเนี่ยใช้ชื่ออะไรกันบ้างนะครับตัวอย่างเช่นใน FBI อันนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษอยู่แล้วตัวอย่างเช่นเจมส์แบล็กหรือโจดี้สตาร์ลิงในบางเวอร์ชันจะเรียกว่าโจดี้เซนเทอร์มิเลียนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับใช้ชื่อทับศัพท์ไปเลยในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปเอามาจากภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งรวมถึงอากาอิชูอิจินะครับอันนี้เป็นชื่อญี่ปุ่นแต่ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษไม่ได้มีการแปลเป็นชื่ออื่นแต่อย่างใดฟุรุยะเลครับคนคนนี้ก็ไม่มีชื่อภาษาอังกฤษนะฮะรวมถึงเวอร์ชันอาโมโรโทรุก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกันเช่นเดียวกับพวกตัวละครในองค์กรชุดดำครับใช้เป็นชื่อเครื่องดื่มนะฮะก็เรียกเป็นทับศัพท์ไปเลย ตัวละครวงนอกครับอย่างจอมโจรคิดที่มีซีรีส์เป็นของตัวเองด้วยนะฮะเราจะรู้จักเขาในนามของไคโตะคิดถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะชื่อว่า Phantom Thief Kid ซึ่งมันก็แปลเป็นคำว่าจอมโจรประมาณนั้นแหละทั้งหมดนี้เป็นชื่อจริงๆอย่างเป็นทางการนะฮะในเวอร์ชันภาษาอังกฤษไม่ได้แต่งกันเองตั้งกันเองมาเล่นๆแต่ถูกรองรับอย่างเป็นทางการโดยเจ้าของลิขสิทธิ์หลายคนก็พอจะเดากันได้นะเพราะว่าชื่อยังเป็นลูกผสมอยู่เช่นนามสกุลเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ชื่อเนี่ยเป็นชื่อใหม่ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนั้นแต่บางคนก็ทั้งชื่อทั้งนามสกุลเนี่ยไปคนละทิศละทางกันเลยหรือบางคนครับต้องดูพยัญชนะตัวหน้าสุดนะฮะเป็นตัวอักษรอะไรแล้วก็พยายามเชื่อมโยงกับชื่อใหม่ภาษาอังกฤษแล้วก็ลองเดาๆกันดู คลิปนี้ก็ทำให้ดูเล่นๆครับระหว่างเตรียมตัวทำคอนเทนต์โคนันในหัวข้อคลิปต่อๆไปนะฮะก็รอติดตามกันได้ครับส่วนคลิปนี้ก็มาแปลกๆเปิดมิติใหม่ครับพูดถึงชื่อตัวละครในเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันบ้างช่อง Watchemall ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานได้และอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ